ปลาไซส์เดียวกันหมดเลย ปลาคลองนี้ไซส์เดียวกันหมดเลยครับสองสามขีดครับผมกัด ตั้งใจกัดเหยื่อมากวันนี้ เจอคลองดีครับผม ต้องรีบเล่นให้หมด <laughs> เนี่ยครับฝากไว้ด้วยครับผมกบยางแก้คันจิ๋วครับแล้วก็คันยักษ์ทองรอกทศกัณฐ์ครับผมโอเคเลย สุดยอดมากครับผมเราลองตีตื้อๆกันต่ออากาศดีครับวันนี้ก็ชิวๆเลยสบายๆเลยสุดยอดมากครับผม อีกหนึ่งแต้ม